สวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยววอล์กวีอีกแล้ว
เฮ้ย พูดอย่างนี้ได้เหรอวะ สวัสดีอะ
ถ่ายแล้วลงไว้ก่อนเดี๋ยวไม่มีเวลา
ลง
วันนี้ลงวันไหน
ลง ปีหน้า
โอ้
เฮ้ย
ลัสโซรู้จักผงซักฟอกไหม
เฮ้ย มันแค่เป็นสีมาจากโรงงาน
มันมอง หรอ ทุกวันนี้กูยังไม่เชื่อเลยอะ
จริงจริง จริงจริง
มันมอมโดยมึงอ่ะ
ๆเฮ้ย
มันมอมโดยมึงหรือเปล่า
มันเป็นสีนี้จริงๆ ดูในเรื่องก่อนมันมอมๆอย่างนี้แหละดูทุกคน
ในเรื่องมันมอมด้วยเหรอลอโซ่อะ
วอลวีนะคะทุกคนพอดีว่าตอนนี้แบมชาร์จแบตไว้ตรงนี้ ก็เลยเป็นผู้ดำเนินรายการต่อนะคะ นี่นะคะดูนะคะมีข้างหลังมีใครบ้าง มีไอ้ทัน มีไอ้เฮียติ๊ก มีไอ้ต้น มีไอ้เฮีย มีคนอะไรวะ ไอ้นายนะคะตรงนี้ก็มีเบียร์ มีบันเห็นบันไหนบัน มีบัน แล้วตรงนั้นก็มีหลายๆคนเลยค่ะ โอ้ย บรรยากาศในรถกันนะคะ นี่นะคะ นี่ ในเกมอะไรวะ นี่นะคะ โอ้โห โรแมนติกสุดๆเลยอะไอ้เชี่ยพี่นิกต้องเสียใจ
คือไม่ต้องนะ
พี่นิกต้องเสียใจ ไหนไหนหอมกันดิ ไอ้ติ๊กเอาดิ <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาใหม่
สวัสดีทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มกันแล้วนะคะ
เย้
ตอนนี้อยู่ไหนกันครีม
เราอยู่ไหนกันคิม เราอยู่ปั๊มที่สุพรรณบุรีกันนะทุกคน เย
จริงปะเนี่ย
้ จริง
ที่สุพรรณเหรอ
ถูกต้อง
โอ้ยเหนียวจริงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
อ้าวแซง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่เกษตรแล้ว สวัสดีทุกคนเราอยู่ที่เกษตรแล้ว
พิกัดลับมอเกษตร เอ้ย แกยกกล้องสูง
โอ้จะลวง
ไปไปไป
โซโซโซไปถ่ายในห้องน้ำ
เหลือไปเจอกันนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนเราอยู่ที่มาเกษตรบางแสน เอ้ยบางแสนอีกแล้ว บางเขตเฮ้ยกำแพงแสนกันแล้วทุกคนจุดประสงค์ที่เรามาที่นี่เพราะอะไรครับ เพราะเราจะมาเพาะเลี้ยงกัน ไอ้คนนั้นมันอะไรวะ
ดูเซ็กสกีมาไอ้เกียร์ แก๊งแก๊งมันอะ
ติ๊ก
อะไรสกีแก๊งอะอะไรวะมันพูดว่าอะไรไม่รู้อะ เรียกโทรศัพท์ใคร อะไรอ่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ นี่เราสู่มอเกษตรกำแพงแสน ถ่ายอยู่ปะถ่ายอยู่
ไอซอ
อาซอคเนจีแคนโนหนึ่งของประเทศไทย แค่ละ
ฮัลโหลคิตตี้ทาเล็บ
อาซอฮัลโหลคิตตี้ เรากำลังจะไปไหนกันครับทุกคน อุ้ยเค้กหน้าสวยมากวันนี้
แต่ง
แต่งหน้าอะไร
ปกติไหมนะคะ
เออ
ลิปบอกให้
คือสวยเกิน
แต่ขนตาปึ้ง ลิปไม่ทาแต่ขนตาปึ้ง ขนตาแบบขนตาจะถึงคิ้วอยู่แล้วอะแต่ลิปไม่ทา
จริง
นี่คือเค้ก
ก่อนให้เรียบร้อยต้นไหนทิ้งไว้ประมาณ 1-2 เดือน ถ้าต้นไหนตั้งตัวได้เขาก็จะถึงไปใส่กระเช้า เวลาหนูซื้อมันจะเป็นกระเช้ากระเช้าเนาะแบบนั้นนะคะ เป็นห่วงเด็กๆจังเลยเด็กๆจะหลับแล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นอโฟริมาเนาะก็
ไปบุญทำไปดี
แว่นมานี่มา
แว่นมานี่มา แว่นมานี่มา แว่นมานี่มา ไปบุญทำไปดี
แว่นมานี่มา
สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกันครับ
เย้
เลิศเลยล่ะ
แล้วไง
ไปกันเลย เชิญครับทุกคน เราอยู่กันในห้อง เขาเรียกว่าห้องอะไรนะ ห้องเพาะ อันนี้ห้องเก็บ สักอย่างเนาะ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เขากำลังเพาะกันนะคะ เป็นไงครับซอ
เสร็จแล้วโอนเก็บไว้แล้วใช้ฟอร์เซปเล็ก แล้วก็มีด ถนัดซ้ายถนัดขวา
ค่อนข้างจะยากเลยนะทุกคน
สวยเย็น นะคะของทุกวันเรา
อันนี้คือห้อง
แล้วก็
ที่เขา
เองก็เหมือนกัน
มีได้เยอะข้างในนะทุกคน
ประมาณนี้ ในนี้ก็จะมีแต่กล้วยทั้งนั้นเลยค่ะกล้วยสายพันธุ์ต่างๆ
กล้วย
ไม่มีทุกมหาลัยค่ะ แล้วแต่ว่าที่นั่นเขาจะ
เห็นไหมขึ้นมาเขย่าอยู่
นี่ก็จะเขย่าเขย่า
เก่ง ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนว่า เป็นหลายๆหลายๆพืช
อันนี้ก็จะเป็นพวกพืชไม้ด่างก็มีค่ะอย่างเนี้ยอันเนี้ยยังเห็นขาวๆเนี่ยอันนี้จะเป็นอากาเว่
อากาเว่
ต้นอากาเว่ที่จะเป็นพืชที่มันเป็น ฐานใหญ่ๆอ่ะ
เหมือนอาปาเช่
แต่อันนี้จะเป็นไม้ด่าง จะเป็นขาวด่าง
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เวลาพักเที่ยงแล้ว เราอยู่ถามเมื่อกี้เสร็จแล้ว มอมเลยครับทุกคน ต่อไปเราจะไปอีกทางหนึ่ง ตาแนว
ตาแนวร้อน
ข้าวอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ทอด
ไหนอะไรเอ่ยถูกมา ไม่เห็นเองเห็น
ไอเอยกล้องสวยมาก
เออสวยจริง
ว้าย แสดงว่าคนกินข้าวแล้ว วันนี้เราเป็นข้าว มันไก่ทอด แล้วก็ได้แผลมาหนึ่งแผล โดนโตบาด คือใช้คัตเตอร์ตัดใช่ปะตัดพืชอะแต่ว่าไม่โดนบาดแต่ว่าโดนโต๊ะบาดเพราะว่ายกมือขึ้นแล้วมันโดน แล้วก็โดนบาดแผลใหญ่เลยใหญ่กว่าน่าจะใหญ่กว่าตรงนี้บาดอีก คนอยู่กับรายการอีสมารุอ้วย หน้ามืดมากเลยอะโคตรจะย้อนแสงทุกคนแต่ว่า Vlog คือตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเบาๆ นั่งถ่ายรูปกันเล่นๆพลางๆ เฮ้ย
สวัสดีค่ะ ดูหน้า
ไปดีกว่า สวัสดีครับเพื่อนๆ Vlog week เอากระเป๋าไว้นี่เหรอ วับ โอ้ย
อาจารย์ใช้คำว่าไปก่อน
โอ้ย 3 4 5 6 7เราจะไปที่ฐานต่อไปกันครับทุกคน เราจะไปกันที่ต่อไปนะคะทุกคนใกล้เคียงกับที่ที่เราเคยไปแต่ว่าอยู่ข้างกันนั่นแหละ ต่อไปเราทำอะไรก็ไม่รู้ ต้องเราไปดูนะครับ เราจะไปกรัวการ์เด้น
เฮ้ยผมสวยมาก
นี่ทุกคนฐานต่อมา คัดกรองมาแล้ว
เราอะ ทำไมทุกคนชอบถ่ายคุณหน้ากัน นี่ขิงถ่ายดีเนาะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ที่พักแล้ว แล้วเราจะไป ชม สิ่งต่างๆที่อยู่ใน ที่พักนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปกินหมูกระทะกันซึ่งเป็นหมูกระทะที่แบบว่ากินทั้งห้องแถมเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็189 บาทเองทุกคน คือมันแอบน่ากิน เพราะฉะนั้น ไปดูกันเลย เอ้ย vlog นี้สั้นมากเลยนะทุกคน ทุกคนชอบ vlog สั้นหรือ vlog ยาวกัน เขาอยู่ตรงไหนอะ ไม่น่าใช่นะ เอาจริงไหมคือ vlog นี้คือ ฟุตน้อยมากทุกคน เข้ากล้องกันหน่อย น่าจะเป็น vlog ที่สั้นที่สุดในชีวิต
กูเสี่ยวคนเดียวในห้องนี้เลย
ไปไงเราจะไปไหนกันเอ่ย
เราจะไปกินหมูกระทะกัน
ที่ร้าน โอเคว่าทุกคนถ้าชอบแบบนี้สั้นๆก็คอมเมนต์กันมาได้เลย
นึกว่าทำคลิปเรียว
ไม่ใช่
ก็อาจจะตรงนี้แหละ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่ร้านหมูกระทะแล้ว
แล้วละเกียด
ตอนนี้เรากำลังรอเตานะคะทุกคน
จะย้ายมาละ
ดูสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ มันวุ่นวายเหลือเกิน
สวยมากอันสามตัวนี้ไป
วุ่นวายวุ่นเสียมาก อ่ะถ่ายรูป1 2 3 4 5 6 7 8หมายถึงโอ๊ย
หวายโซ่มาถ่ายกับโปรแกรมอะ
ได้เลยทุกคนเราไปตักอาหาร เราจะไปตักอาหารกัน ทุกคนเรากินอิ่มมากเลยตอนนี้คือมอม เป็นไงบ้างเพื่อน คือบอกแล้วว่า vlog นี้มันจะค่อนข้างที่จะแบบว่า contrast กันนิดนึงเพราะฉะนั้นทุกคนต้องอดทนดูหน่อยนะ ในขณะที่โตนั้นเขากำลังแนะนำอะไรกันสักอย่างเหมือนขายประกันเลยอ่ะ เหมือนขายประกันเลยอะตรงนั้นอ่ะ โตนั้นก็ยังไม่อิ่ม งงมากตัวนี้เขาปิดเตากันไปหมดแล้ว
กินอะไรกันนั่น
ยังไม่อิ่มเลยโตนั้นอ่ะ อ่ะส่วนโตนะเขาก็นั่งเมาเมาคุยคุยนี่ขายประกันเนาะ อันนี้ก็ไลฟ์สดอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเจอกันที่พักดีกว่า โตนี้อร่อยไหม อุ้ยทำไมไฟแรงจังอะ
เอาหมึกวะ เฟสหมึกวะ เอาหมึกวะ
มึงทำไมเขากินกันยังไม่อิ่มกันอีกเหรอ
พี่นานตอนที่มันตลกตลกกูเป็นอันล้ออ่ะ
มันมาหมูกระทะกันอ่ะ มันเกี่ยวว่าชิ้นเนี้ยของกูของกูต้องเป็นกลมกูถึงจะกินถ้าไม่กลมกูไม่กินมันพูดอย่างเงี้ยไอเดีย
อ้าวก็ถูกไว้กูเอามาแต่กลมๆนี่คือพริกไทยนิดนึง
เออแล้วมันเป็นสามเหลี่ยมมันไม่ยอมกินหมูมัน
ตักพริกไทยมาด้วย
รู้แล้วแต่กูบอกให้แก้วต้มกูไม่ได้ย่างอันนี้ย่างไม่ใช่ของหนูไม่รู้
เฮ้ย
เถียงกันเลยเนี่ยทั้งโต๊ะ
แต่ว่าเกมอะเป็นคนตักหมูของมันอะมาให้จานกูแล้วกูก็นั่งกินหมูของมันอยู่อย่างนั้นอะไอ้เหี้ย
ก็นั่นมัน
เกมกูไม่ได้ตักให้มึง
คือพูดจริงนะตอนแรกอะขอบคุณมากครีมตักให้ อุ้ยขอบคุณนะครีมให้ตอนหลังๆไม่เอาแล้วครีมไม่เป็นไรอิ่มพอ
หลังๆมันเกลียดกันหมด
ไม่เป็นไรเกรงใจลืมดูตอนนู้นตอนนู้นกูกลัว
มันไหวกันไหมวะตรงนั้นอะ
ไม่ไหวไม่ไหว
เค้กไส้เค้กอ่ะ
เนี่ยมึง
เออกูจะบ้า ตัวละครลับอะ
มาจากไหน
ตอนนี้
ตัวละครลับ
คนนั้น
ตลกอะ ตัวละครลับ เอายังไงใบบูนอร่อยไหม
อร่อยมาก
ฮะ อาซอเคจี อันนี้บอกนะ บอก โอ๊ย ใครไปตักพืชอะไรนะ
ไม่กล้าแล้วโดนต่อย
<laughs> ไปถ่าย vlog มา สนุกสนุกเลยตรงนั้นอะ ทุกคนตอนนี้เราเช็คเงินแล้ว ว้าวเรากำลังจะไปแล้วเพื่อนๆฝั่งนู้นกำลังถ่ายรูปอะไรกันอยู่สักอย่าง เฮ้ยขอเข้าเฟรมด้วยได้เปล่าวะ
โอ้ยถ่ายถึงโต๊ะนี้หน่อยดิ
ขอโต๊ะนี้ด้วยได้ไหม
พอไหมอ่ะ
ยิงมายิงมา
เจ๋งมันจีหนองมาสองแจกขนาดเนี้ย
แซน MVP มาก ชอบ เอาอีก
ไอ้ มันจะมีแบบอะไรว่าทูบไปตามแอะไรว่าถูกแล้วแบบเป็นเลข เอาไข่กันจังหวัดอะไรเลขอ่ะ ดีไซน์ไข่ วัดหนอง แล้วต้นเข้าไป
ช่วยด้วยทุกคนเราจะไม่ได้กลับบ้านเพราะไอ้พวกนั้นมาเดินกันไปอีกแล้ว เอางี้ทุกคนเราไปรอหน้าร้านไหม แล้วปล่อยให้มันกินตรงนี้ ในที่สุดเราก็ออกมาสักทีจากร้านนี้ เราออกมาได้สักที
ไม่ไหวแล้ว
เราออกมาแล้ว
เรื่องจริงครับทุกคน
ยังไงว่านพัทยา เฮ้ย ยังไงออกมาสักที
มากค่ะ กินไม่อิ่มสักทีมึงถ่ายมาแล้วยังไม่ออกมาเลยอ่ะ
อะยังไง
เออเลิกถ่ายคุณเกื้อไม่เกื้อรู้นะว่ามีเกื้อถ้ารู้ว่ามีฟังไม่อยู่แล้วนะป่านนี้ได้กินฟรีไปแล้ว
ยังไงดี
ไม่แบบ
เอาใครอ่ะ
ได้กินอ่ะ
จริงปะเนี่ย
กูไม่คุยแล้วมันมาก
ไม่ไหวคุณบังโอ้โหไม่ไหวเลย
อ้าวแซนแซน MVP มากเลยวันนี้
โอ๊ย
จริงๆไม่พูดถึงกูด้วย แซน MVP เกิน กูไม่โอเค กูให้เลยแห่งปี
เฮ้ยเคียกูชอบอ่ะ
มึงจะอาบน้ำกันตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวก็อาบตอนไหนไม่รู้
เอามึงแต่งตัวอีก
แต่พรุ่งนี้ไม่อาบ
เฮียเกิดอุ้ยพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องอาบ
เดี๋ยวตกหลุม ไม่ใช่หลุมรักเลยหลุมท่อระบายน้ำใหญ่มากอ่ะ
อ่ะยังไงใบบูนเจอกันเนาะ
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ เอ้ยไม่ใช่เจอกันที่อันนั้นที่โรงแรมนะคะ บ๊ายบาย
ทุกคนเรากำลังจะกลับที่พักกันแล้ว
ใช่แล้วต้องนั่งกันเบียดมาตรงกูดิ
สวัสดีค่ะทุกคน เห็นได้ยินเสียงข้างบนคุยอะไรกันไม่รู้อยากรู้
หมูเหลี่ยมไง
คุณเชื่อเรื่องหมูกลมหมูเหลี่ยมหรือ
คืออะไร อะไรคือหมูกลมหมูเหลี่ยมเหรอ
หมูต้มหมูย่าง ไปถามข้างหลังอะ
เถียงกันหมูต้มหมูย่าง
อ๋อที่บอกว่าเดียต้องกินหมูวงกลมเท่านั้น แวะแวะ
ใครไม่แวะใครไม่แวะ
อ้าวแล้ว อ้าว
ไปกับกูเตยเฮ้ยแต่ถ้าไป
เกี่ยวอะไรกับครูเตยโอ้ยเขาบอกว่าคนแวะเดินกลับแล้วคนไม่แวะไปเลย ลงเลย ไป เดินไปงี้แหละ36 คน เซเว่นครับใครลงเดินกลับนะ จริงมึงเดินกลับนะ เดินกลับจริงๆ ยังไงคะเพื่อนๆ
คือเดียกินแต่หมูกลมอ่ะ
ฉันกินแต่หมูวงกลมฉันไม่กินหมูเหลี่ยมเพราะหมูที่เอามามันเป็นวงกลมไม่ใช่หมูเหลี่ยม
แต่เดียรู้ไหมว่าโลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม
ไม่ใช่มันก็แดกหมูกลมมันก็เหลี่ยมเดียว
ไม่คือตอนนะกูเอามาแต่หมูวงกลมใช่ไหมหมูเหลี่ยมอ่ะคือหมูที่มันมีพริกไทยซึ่งอันนั้นอ่ะไอ้กูบอกแก้มว่าแก้มต้มนะไม่เอาย่างแล้วอะไรเนี้ยมันเอาย่างมาให้กูก็เลยมันคือมันไม่ใช่ของกูไงกูก็ไม่กินไง
มันเหมือนกันไหมวันนี้
คือแปมมาไม่ทันตอน
ทุกคนกับซอที่สดใสนะครับ โทนเนอร์แพดเต็มหน้าต้องใส่ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะออกจากที่พักนะครับต้องใส่เสื้อแดงหรือว่าเสื้อของห้องสมัครนั่นเอง คือตอนนี้เราต้องเก็บของเราก็ต้องออกจาก ที่พักแต่ว่ากินข้าวตอน กี่โมง 6:30 ถึง 7:30ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาแบบว่า ประมาณ6:40 50 6:43แต่ว่าเรายังแต่งตัวไม่เสร็จเลยเพราะฉะนั้นเราไปดูตอนกินข้าวดีกว่าว่ามันมีอะไรให้กินนะคะ
มีอะไรติดต่อหรือเปล่าลงแชทไหน
เมมเต็มแล้ว อาจจะเป็น vlog ที่สั้นที่สุดรู้ป่ะถ่ายไม่ไปติดประต่อกันเลย จะตัดได้ไหมไม่รู้ เออแล้วดูผมแต่คนโอ้ย
น้ำหญิงไม่ลอง
โอ้ย โอ้ย
เมื่อวานเรานางกูจำไม่ได้เลยเปิดห้อง จริงเหรอ จริงที่ใส่แว่นอ่ะกูจำไม่ได้เลยที่ใครวะ
ตัวแม่
มันตัวแม่
ตัวแม่
คือแบบเดินมากูจำไม่ได้กูไม่รู้ว่าน้ำขิงเพราะแบบรอนแบบ
คนคือข้าวก็จะมีไข่ดาวไส้กรอกอะไรเป็น breakfast อันนี้ข้าวผัดแล้วก็มีซุปมิโซะซึ่งจะสามารถที่จะอร่อยแล้วก็ตรงก็มีขนมปังโอวัลตินแล้วว่าประมาณนี้อะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันไม่ฉันพูดกับกล้อง
เนี่ยแล้วกูไปอยู่ในกล้อง ถ่ายตอนดีๆก็ไม่ถ่าย
ที่ติด
เราไปกันแล้ว เฮ้ย
ยังไม่ทำอะไรเลย
เออ ทำไมอ๋อ ฟังนะ น้ำปิงตื่นตี 5:30บอกว่าจะไปแช่อ่าง
ไม่มึงรู้ไหมกูตื่นเท่าไหร่ตี 4
โอ้
กูนอนยาวไม่รู้เรื่องกูให้เพื่อนอาบน้ำก่อน
แอบ
มึงไปถาม นอนเที่ยงคืน กูว่านอนเที่ยงคืนปะวะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่บนรถนะครับ หลับ หลับหลับหลับเหลืออยู่หนึ่งคนสองคน เรากำลังจะไปที่ที่หนึ่งที่มันเป็นมีเพาะเลี้ยงแล้วก็มีที่ให้เล่นนะคะทุกคนเรากำลังจะไปดูกันว่าเราจะไปไหนครับเอ้ย เซนเซอร์ ไงตอนนี้เหมือนแม่ค้าเลยอะ
ก็เมื่อเช้าขายของเมื่อวาน
ว้าวอันนั้นคือเพาะเลี้ยงแล้ว ยังไงเพื่อนๆยังไงว่า ทุกคนนี่เราถึงที่หมายแล้วนะมีร้านอาหารแล้วก็เขามีเพาะเลี้ยงอยู่ตรงนู้น แต่เราเข้ามาตอนนี้ไปข้างนอกก่อน
เล่นกันในนี้บิดกันหมด
ใช่ตอนแรกฉันก็ว่าจะเล่นแต่ไม่มี
แต่กูอยากเล่น
เดี๋ยวไฮไลท์ให้ไฮไลท์เรือล่มเร็ว
คนเล่น นี่สน
จะเล่นใช่ปะ
แต่ต้องหาไปเอาชุดเปลี่ยน
อ้าวแล้วชุดอยู่ไหนอยู่ในกระเป๋าเดินทางเหรอ
เหมือนกันที่เดียวนะ
อ้าว
เห็นกล้องไปเห็นกล้องมา
คือเอางี้นะฉันเตรียมพร้อมมากคือฉันใส่กระเป๋าเป้ไว้แล้วไว้หมดแล้วเหลือแค่มีคนเล่นด้วยเท่านั้น
ไม่อยากใครจะเล่นอ่ะไม่อยากเป็น
เอออยากพายเรือแต่ไม่อยากเป็นนะ
โอ้ย
พัฒนาจากใบพัฒนาไปเป็นแคลัส
ฮะ
เตี้ย
แล้วถึงจะพัฒนาไปเป็นตายอดหรือตาต้นหรือว่าเป็นต้นอีกทีนึงมันช้าแต่ถ้าเกิดว่าเราป้อนเหรียญตา
เว้ย
มันคือทีเดียวเลย
อ่า
มันจะไปพัฒนาก็คือเป็นต้นเลยจบเลย อ่าฮะเข้าใจไหม
ทุกคนดูการตัดนะเอาส่วนไหนไปเพาะเลี้ยง
ทีนี้ อย่างสมมติพืชบางชนิดอ่ะ เหมือนที่เป็นต้นอ่ะที่เป็นลำต้นมา
อืม
ถ้าอย่างสมมติต้นมะม่วงเราตัดยอดออกไป
อืม
สิ่งที่ได้ออกมาคือ
ไอ้บุญ
นี่คือพืชพอลินี้อ่ะก็คือที่เราไปหั่นแบบเมื่อกี้เนี่ย
ห้ามจับ
เราหั่นออกมาเราก็จะได้พืชชิ้นพืชที่เป็นแบบนี้เลย เห็นปะ เราก็จะปอกมาแล้วก็อยู่ในขวดแบบนี้ อันนี้คือคีน
จีบจีบใส่สองอันเลย
มาให้เอาไปเลย
อันละปึ๊บ ใช่ เหรียญตัดกับเพจไม้
นี่ ส่วนพอเสร็จจุ่ม จุดไฟ
แป๊บนะครับ
นี่เวลาฉีดของเรานี่นะ จากนี้
ตอนนี้นะเรากำลัง
เอาที่เรา กินได้เลย คือในการที่เราทำงานที่คือ
ตกตรงยอดเลยก็ได้
อ้าวใบบุญ
กูจะชิมน้ำควยอะไรวะ
เดี๋ยวกิลูเดี๋ยวกิบล่วงเฮ้ยมันมีบันไดลงไปอีกอะ ลองดิ
กูจะลงมาทำไมอ่ะรองเท้ากูก็ใส่ โอ้โหยังไม่มีชุดเปลี่ยนนะจ๊ะอ่ะ ชุดอยู่ในรถอ่ะ
ทุกคนอะไร
โอ้ยถ่ายไปก็นู่นมึงไปตรงนู้นน่าจะได้คอนเทนต์
ทะเลไปทะเลกัน
เออไปทะเลน่ะ
ทะเลก็อุ้ยตรงนั้นมีมุมทะเลนี่นะใช่ เคียมันทำอะไรวะ
ปิ้วปิ้ว
ยิงปืนเดินเธอดังปิ้วปิ้วปิ้ว
เก่า ปวีค่ะตอนนี้เราอยู่กำลังเดินไปหารถบัสนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยทำไมต้องทำเสียงเข้มด้วยครับ
รถบัสที่เรา
ที่เรานั่งมาแล้วครับ
นั่งมาตอนนี้เรากำลังจะถึงการเล่นน้ำนะคะไม่รู้ว่าจะเล่นหรือเปล่าแล้วมันเดินกลับมาทำไมวะ
มันเหนื่อยไหม เดินกลับมาทำไม
คือไม่รอตั้งแต่แรกมันก็ต้องเดินกลับมาปะ รอก่อนรอก่อนเพื่อนยังไม่มาเลย
รีบไปหน่อย
รอ แป๊บหนึ่ง มีรถปลอมๆไหมเดีย
มันไม่มีหรอกรถผมบอก รอเพื่อนเขาให้ไป
เขาให้ไปพร้อมกัน
หารถ
เราต้องเดินไปหารถ
รถ
ไปหารถ
เขาบอกว่าจอดไกลมาก
ฮะ
แล้วเราจะให้เราไปพร้อมกันนี่ไง
ฮะเดิน
ใช่
ไกลมาก เออ
เขาบอกเดี๋ยวเขาสตาร์ทรถหลายรอบ
36 คน ถ้าอย่างนั้นก็18 คน 18 คนกับรถบัสคันเดียว
วันนี้เรามาซ้อมเดินทางไกลกันนะคะทุกคน
เอ้ยมันไหวกันไหมเนี่ย มันไหวกันไหมเนี่ย
ร้านผิดทาง
อันนึงขอพักผักกางเกงก่อนมันยาว
โอ้ยมีอยู่นู้นจริงด้วย จ็อกกิ้งจ็อกกิ้งโว้ย
รถมันจอดอยู่ไหนวะ
ก็กระโดดโดดโดดดูดิ ตรงนู้นอ่ะโห ทุกคนเราจะไปไหนกัน
วอล์กวิกมึงเหมือนเปิดที่หน้ากูตลอดเวลาเป็นไร
เออยัง <laughs> ไปดูสวนก่อนนะ เอาไปไปไป
ดูสวน เออไอ้แก้มึงอยากเล่นมึงเล่นเลย
เราเติมแก้มก่อนลงน้ำได้ไหม
เลิกซักแล้ว
แบบ เติมบัตรก่อนลงน้ำกันได้ไหม
เขากับคือ วันนี้อยู่นี่แล้วก็ให้หัวหน้าเข้าไปแล้วก็เรา มาสอนกันโอเคไหม ทีนี้เราดูเรื่องของส่งไปนะเดี๋ยวเรามาดูว่า ต้นไม้มันอยู่ที่ไหนกัน
ใครถ่ายวะ เกมติดกล้อง ทุกคนคือแบบว่า ค่ายใช่ใหญ่โตไพศาลเวอร์ ทารา ต้นแบบค่อนข้างที่จะ
ใครรู้วิธีผสมไหม
ผสมอะไร
ป่ะก็คือส่วนที่อยู่ตรงเนี้ย นี่คือเกสรตัวผู้ แล้วเราก็จะไปใส่เกสรตัวเมียของอีกต้นหนึ่ง เปิบ ก็คือเห็นตรงสีเหลืองตรงนี้ไหม ก็คือเกสรตัวเมียเราก็เอาตัวเนี้ยใส่เข้าไปเลย แต่ทีเนี้ยมันจะมีช่วงเวลานะที่ว่าจะใส่อะ
เป็นไงครับทุกคนอุ้ย เราเล่นน้ำเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้ไม่ทันแล้ว ถ่ายไม่ได้ถ่ายตอนเล่นน้ำไว้เพราะว่าลงไปเล่น อะไรนะ ยังไงวันนี้
ไม่ใช่
เดียเป็นไงสนุกไหม
สนุกมาก
อุ้ย พื้นต่ำครับ สนุกไหมแซนแซนสนุกไหม
นี่จะให้ดูไปถึงอ่ะ แบบไปแบบดีมากแบบไม่ตกเลยใช่ไหมไปถึงสีขาวและไปถึงไปแบบคุณท็อปนี่จะให้ฟังเฮ้ยอย่าตีกูทำไม
ฟังอีกแล้ว
เดี๋ยวไปถึงอันนี้ใช่ไหมคะแล้วหนูแบบไปแบบไม่ตกเลยแบบ ต่อเนื่องเลยแล้วเสร็จแล้วอ่ะ
ดิกเลด
อุ้ย ทุเรศ เอ้ยมี คนโบกมือให้กล้อง อะยังไงบ้างอาซอเคจี สนุกไหมเล่า
ไม่ไหวแล้วอ่ะขอคอนมึงว่ากูถอดคอนแทคทิ้งในห้องน้ำ
ยิ้มเปิดกระเป๋าเลย เลยเก็บ
ไอคนใช้มอมมาก ไม่ถ่ายเลย สวัสดีครับทุกคน
ลืมตาเลยปะ
เรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับ
ลืมตา
หน้าแห้งมากเป็นไง
ลืมตา
คีบ เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบ vlog นี้ ถ้าไม่ลืมถ่ายนะเดี๋ยวจะจบก่อน ถ้าทุกคนชอบ vlog นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วมี เป็นไงโคตรจะยูทูบเบอร์ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ดูจนถึงตอนจบ
อันนั้นอะไรอีกไหม
ถ้าสนุกนะครับอย่าลืมสนับสนุนกันด้วย เราดู EP ต่อไป
ไม่ก็ถ้า